ติดตามความคืบหน้านะคะสำหรับการอพยพคนไทยในอิสราเอลหรือแรงงานไทยในอิสราเอลนะคะมากลับประเทศไทยนะคะตอนนี้
ค่ะ
นับคร่าวๆก็เจ็ดเที่ยวบินแล้วนะคะสำหรับเครื่องบินที่ไปรับคนไทยจากอิสราเอลกลับประเทศมานะคะเจ็ดเที่ยวบินแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็คือก็เดินทางมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตัวเลขของคนไทยที่ประสงค์จะเดินทางกลับน่ะก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันทั้งสองท่านนะคะแล้วก็จำเป็นมากเลยจะต้องมีการปรับแผนในเรื่องของการอพยพคนไทยเพราะว่าตั้งเป้าว่าน่าจะได้วันละสี่ร้อยคนเนี่ยมันต้องทำยังไงนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่า
อืม ค่ะ
แปดพัน คนเนี่ยทางท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการกำชับว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะ
ค่ะ
โดยวันนี้ค่ะทางกระทรวงการต่างประเทศก็มีการแถลงในเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะโดยคุณกาญจนา ภัทรโชตินะคะอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงต่างประเทศนะคะก็ พูดถึงในเรื่องของความคืบหน้าการอพยพคนไทยบอกว่าตอนนี้ผู้ประสงค์ที่จะเดินทางกลับนะคะคนไทยที่จะเดินทางกลับประเทศณขณะนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวเลขอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนค่ะแล้วก็มีบางส่วนค่ะไม่ประสงค์เดินทางกลับก็คือหนึ่งร้อยสิบคนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านบอกว่านับตั้งแต่ตอนนี้ก็คือมีเที่ยวบินที่ไปรับคนไทยจากอิสราเอลกลับประเทศมาแล้วกว่าเจ็ดเที่ยวบินนะคะซึ่งก็ก็เป็นทั้งในส่วนของชาวไทยที่เดินทางกลับประเทศผ่านการช่วยเหลือของสถานทูตสถานเอกอัครราชทูตของกรุงเทลอาวีฟนะคะทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบหก คนแต่ก็มีคนไทยจำนวนหนึ่งนะคะก็เดินทางกลับมาเองก็คือซื้อตั๋วเดินทางกลับมาเองนะคะซึ่งตรงนี้มันก็มีประเด็นเหมือนกันทั้งสองท่านก็คือคือการเดินทางกลับมาหรือการเข้าไปช่วยเหลือคนไทยที่จะเดินทางกลับเนี่ยคือก็จะมีการเช็ครายชื่อนะคะมีส่งรายชื่อมาว่าใครจะเดินทางเที่ยวบินไหนอะไรยังไงปรากฏว่าบางบางบางไฟล์เนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงคือตัวเลขเดิมมันคือคือไม่ได้ตรงกับตัวเลขที่เดินทางจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้มาหรือตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะทางกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าจริงๆในเรื่องนี้มันเกิดมาจากหลายสาเหตุสาเหตุเหมือนกันอาทิอาจจะหนึ่งก็คือเปลี่ยนใจไม่เดินทางกลับแล้วหรือณเวลานั้นไม่สามารถเดินทางไปสนามบินได้ในช่วงเวลาดังกล่าวตรงนี้ก็ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะทางสถานเอกอัครราชทูตของไทยประจำอิสราเอลก็บอกว่าจะมีการติดตามผู้ที่ลงทะเบียนเดินทางกลับทุกรายนะคะเพื่อที่จะให้คนที่แสดงความจำนงหรือความประสงค์ที่จะเดินทางกลับนั้นสามารถเดินทางกลับประเทศให้ได้แล้วก็มีเป้าหมายด้วยกันว่าน่าจะได้สักวันละสี่ร้อยคนนะคะก็พยายามทำทุกวิถีทางนะคะซึ่งตรงนี้แน่นอนมันก็ต้องปรับแผนเพราะว่าเที่ยวบินจะเข้าไปที่อะไรนะที่อิสราเอลอ่ามันก็เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นของคนไทยเองหรือของชาติอื่นๆเองตรงนี้ก็เยอะซึ่งตรงนี้ก็มีการปรับแผนเหมือนกันบอกว่าทางกระทรวงต่างประเทศบอกว่าตั้งแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะจะมีการลำเลียงคนไทยก็คือปรับแผนก็คือจะนำคนไทยอ่ะกลับประเทศไทยคือจะเอาไปพักคอยอยู่ที่นครดูไบก่อน
ค่ะอืมค่ะ
นะคะ นครดูไบก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก่อนนะคะอ่าเพราะว่าตรงนั้นก็จะมีเครื่องบินขนาดใหญ่ไปรับคือก็ทางไทยก็มีการจ้างเหมาลำนะคะจากเทลอาวีฟมายังดูไบเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
การใช้เวลาบินตรงจุดนี้ก็คือประมาณสักสามชั่วโมงนะคะก็เป็นไปได้ก็คือจะเอาคนจากอิสราเอลมาไว้ที่ดูไบก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะมีสายการบินพาณิชย์ที่มีการประสานงานมันกันไว้ค่ะว่าจะเป็นของกองทัพอากาศก็ดีหรือการบินไทยหรือแม้กระทั่งนกแอร์แอร์เอเชียหรือไลออนแอร์เนี่ยจะไปรับคนไทยจากดูไบค่ะทั้งสองท่านนะคะกลับมาประเทศไทยนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตารางที่วางไว้ก็คืออ่าก็จะได้เหมือนกับมีเที่ยวบินจากไทยไปรับคนไทยในนครดูไบถึงวันละ สองสาม เที่ยวบินด้วยกันก็จะมากกว่าที่จะบินตรงจากอิสราเอลมานะคะตรงนี้ก็ก็ก็บอกว่าก็ก็จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ช่วงวันที่
อ๋ออืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งตรงนี้ทางท่าน
ค่ะ
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ยังย้ำนะคะว่าก็จะทำทุกวิถีทางในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนไทยแล้วก็วันนี้ก็มีอีกหนึ่งไฟล์นะคะของทางกองทัพอากาศนะคะจะนำ
ค่ะ
แรงงานไทยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนค่ะมาถึงที่ท่าอากาศยานบนหกดอนเมืองในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนนะคะแล้วก็ตัวเลขณขณะนี้นะคะในส่วนของผู้บาดเจ็บเสียชีวิตค่ะทางกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าตอนนี้ก็คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตของคนไทยในอิสราเอลก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคือรวมกันคือสามสิบรายนะคะแล้วก็บาดเจ็บทั้งหมดยังอยู่ที่สิบหกรายนะคะแล้วก็ส่วนผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็ยังอยู่ที่ตัวเลขสิบเจ็ดคนเท่าเดิมซึ่ง
อืม ค่ะ
ตรงในเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันตรงนี้นะคะทางกระทรวงต่างประเทศเขาก็ออกมาย้ำเหมือนกันว่าตอนนี้คือพยายามทุกฝ่ายนะทุกฝ่ายพยายามที่จะหารือกันในทุกระดับเหมือนกันนะว่าจะเป็นระดับรัฐบาลและมนตรีหรือสถานทูตต่างๆนะก็คืออ่าทำทุกต่างเต็มที่นะคะแล้วก็อ่าที่สำคัญก็คือเราจะต้องทำให้ตัวประกันของเราเนี่ยได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวซึ่งตรงนี้ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนข้อมูลละเอียดอ่อนนะคะ
ค่ะ อืม
จึงไม่ไม่สามารถที่จะออกมาให้รายละเอียดหรือเปิดเผยข้อมูลกันมากนะในเรื่องนี้นะคะแต่ก็ขอให้ทุกฝ่ายวางใจนะคะว่าทุกคนเนี่ยเขาพยายามที่จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างดีที่สุดเพื่อที่จะให้คนไทยกลับสู่ประเทศไทยและกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ